ก็เคยอยู่ในบ้านที่แบบเป็น หนึ่งชายสองหญิง ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมิปอกับคุณพ่อนี่แหละอยู่ที่ต่างประเทศมิปอพูดได้เลยว่าถ้าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นในชีวิตของใครหลาย ๆ คนนะรับรองเลยว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจมากๆเลยเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลองมาทำคลิปแบบกันสบายๆหน่อยเนาะนะเดี๋ยวก่อนอื่นมิปอจะต้องขอเก็บพับเสื้อผ้าแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะทุกคน สามีนอกใจ สามีนอกใจหรือแบบภรรยาที่ไม่มีเวลาดูแลสามีอ่ะแล้วก็เกิดเป็นข่าวขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะก็ไม่มีใครที่จะทราบสาเหตุจริงๆหรอกทุกคนก็อยู่ที่ เขาสองคนนะเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่ความจริงอ่ะมันจะอยู่ที่คนสองคนไม่ได้อยู่ที่คนรอบข้างนะคะทุกคนมิปอนะมิปอเคยไปอยู่ต่างประเทศนะแล้วแบบ ก็เคยอยู่ในบ้านที่แบบเป็น หนึ่งชายสองหญิง ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมิปอกับคุณพ่อนี่แหละอยู่ที่ต่างประเทศมิปอพูดได้เลยว่าถ้าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นในชีวิตของใครหลายๆคนนะรับรองเลยว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจมากๆเลยเพื่อนๆเป็นอะไรที่อึดอัดใจแล้วมัน ใช้ชีวิตแต่ละวันนะหายใจแต่ละแบบ วินาทีนะมันยากลำบากอะทุกคนนะครอบครัวหนึ่งนะอยู่กันแค่ คนสองคนพอ คู่สามีภรรยาอย่ามีผู้หญิงคนอื่นอย่ามีผู้ชายคนอื่นเข้ามาอยู่ร่วมบ้านหรือเข้ามาอยู่ในใจนะถ้าเราแบบ เหมือนแบบว่าเราพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วหรือพร้อมที่จะมีความรักแล้วไม่ว่าจะกายหรือใจอ่ะทุกคนเนาะมันไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นเลยทุกคนมันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยสุดท้ายมาก็คือสองคนหนึ่งหญิงหนึ่งชายดีที่สุดค่ะทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้มิปอก็เดี๋ยวจะตัด EP นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยว EP หน้ามิปอจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์จริงของมิปอที่อยู่ในบ้านหนึ่งชายสองหญิงให้เพื่อนๆฟังกันใน EP หน้านะคะเพราะมิปอกลัวว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ